ไม่มีอะไรมาก แค่อยากมาแรปอยากมาบ่นแค่นั้นแหละ จุ๊บๆไปฟังกันเลยดีกว่า เยี่ยเยี่ย ฟังนะ คารวะกูซะพนมมือแล้วกูจะปล่อยไปอย่าคิดซะเออมาเจอกูคนระดับที่ซ้ำไปมึงมองกูดีๆว่านี่คือใครนี่คือเสียงของ YOUNGROLL ไม่ใช่เสียงผู้ใดคำมึงยังซ้ำซากวกไปวกมาไอสัตว์นี้รายการแรปไม่ได้มาอ่านตำราไอเด็กน้อยไอหนูน้อยมึงควรกลับบ้านไปซะฝึกออกเสียงให้ถูกทุกพยัญชนะพวกสวะคงยังเห่าต่อไปมึงก็รู้กูเป็นใครอันตรายยิ่งกว่าไฟที่พวกมึงนั้นเคยเจอไม่ต้องมาทำเป็นหวานกูให้เมียมึงสาวให้ตอนที่มึงนั้นเผลอถ้ามึงยังสงสัยกูก็ได้แถลงไขจะเล่นกับกูนะไอ้น้องระวังเจ็บที่ทรงในระวังจะบอบช้ำพี่ไม่มีเคาน์เตอร์เพนให้จับมึงนั้นขึ้นเมนและให้พระสวดศพให้ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย